สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ไดอารี่แห่งชัยชนะ สิบสี่ วัน เรามาถึงวันที่ เก้า แล้วนะคะ เช้านี้คุณเป็นอย่างไรกันบ้าง การถูกกักตัวนานๆ และไม่ได้ทำกิจกรรมตามปกติ อาจทำให้สมองของเราไม่ได้ตื่นตัวเท่าที่ควรนะคะ ดังนั้นวันนี้เราจะชวนคุณทำกิจกรรม ฝึกความจำ หรือเล่นเกมเพื่อกระตุ้นสมองให้ทำงานกันบ้างนะคะ เริ่มจากเกมแรกเลยนะคะ เรียกว่า Stroop Test ค่ะ เป็นการช่วยฝึกจิตใจของเราให้จดจ่อกับสิ่งใดสิ่งหนึ่ง ภายใต้สภาวะความกดดันของการทำงานร่วมกัน ระหว่างสมองทั้งสองซีก โดยสมองซีกขวาจะรับรู้เรื่องสีสัน ส่วนสมองซีกซ้ายก็จะรับรู้เรื่องตัวอักษร ซึ่งจะช่วยฟื้นฟูความทรงจำในวัยผู้ใหญ่ด้วยนะคะ พร้อมกันแล้วนะคะ วิธีการเล่นง่ายๆค่ะ คือขอให้คุณตั้งสติให้ดี ดูที่สีเป็นหลักนะคะ ไม่อ่านตามคำ และอ่านออกเสียงตามสีที่เห็น เช่น ถ้าเห็นสีเขียวก็อ่านว่าสีเขียว เริ่มนะคะ ขอให้ทุกคนอ่านออกเสียงตามสีที่เห็นได้เลยค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะ อ่านได้ถูกหมดทุกข้อไหมคะ ต่อไปค่ะ เราจะมาฝึกความจำกันต่อนะคะ เกมนี้จะช่วยให้คุณทำงานกับหน่วยความจำระยะสั้นของคุณ คุณจะต้องค้นหาจำนวน ช้าง แมลงปอ ยีราฟ ดาว ฮิปโป นกแก้ว ผีเสื้อ ลิง และม้าลายค่ะ เริ่มกันได้เลยนะคะ นับกันได้แล้วใช่ไหมคะ ไม่ทราบว่าถูกกันหรือเปล่า ต่อไปค่ะ จะเป็นเกมที่ชื่อว่าพอดีกับแกะ ในเกมนี้นะคะ คุณสามารถทำงานกับหน่วยความจำระยะสั้นของคุณได้ แต่คุณจะต้องปรับแกะแต่ละประเภทให้เหมาะสมกับแต่ละเงานะคะ ต่อไปเราจะมาค้นหาความแตกต่างกันค่ะ เกมของการค้นหาความแตกต่างก็จะช่วยในการทำงานของหน่วยความจำในระยะสั้นเช่นกันค่ะ ต่อไปจะเป็นเกมจำภาพค่ะ ให้คุณจำภาพทั้งหมดนี้ไว้นะคะ หลังจากที่คุณจำภาพทั้งหมดได้แล้ว ก็จะมีภาพหนึ่งที่ถูกเปลี่ยนใหม่ แล้วก็จะมีการสลับตำแหน่งภาพทั้งหมด ให้เลือกภาพที่ถูกเปลี่ยนดูนะคะว่าภาพไหนที่ถูกเปลี่ยน ใช้เวลานิดนึงค่ะ ไม่ทราบทำถูกกันหรือเปล่านะคะ นอกจากเกมที่เรานำมาให้เล่นในครั้งนี้แล้วนะคะ คุณก็ยังสามารถค้นหาเกมที่ใช้ในการฝึกสมองจากมือถือของคุณผ่านแอปต่างๆ ที่โหลดได้ฟรีทั้งในระบบ Android และ iOS
มาดูกันนะคะว่ามีแอปอะไรบ้าง
Lumosity เป็นการทดสอบความจำสมาธิและทักษะอื่นๆ ผ่าน ยี่สิบห้า เกมค่ะ Neuronation เป็นแอปที่ได้รับรางวัลโดยกระทรวงสาธารณสุขของประเทศเยอรมนีนะคะ Brain Dots อันนี้เล่นง่ายมากๆนะคะ เพียงแค่ใช้การเขียนเส้น เพื่อทำให้ลูกบอลกลิ้งมาชนกัน ก็จะผ่านด่าน ก็จะช่วยทำให้เราได้ฝึกการคิดอย่างมีตรรกะ แล้วก็สร้างสรรค์ค่ะ Train Your Brain อันนี้เป็นเกมจับคู่ เกมจดจำรูปแบบนะคะ Logic Light นะคะ อันนี้ก็จะบริหารทักษะความคิดตั้งแต่เกมปริศนาเล่นสนุกไปจนถึงเกมแบบ สาม ดี นะคะ ที่ท้าทายสมองของเราได้มากขึ้นค่ะ ต่อไปก็จะเป็น Seasons Puzzle นะคะ เป็นเกมปริศนาที่เราจะต้องคิดหาทางแก้ ซึ่งก็จะช่วยพัฒนาทักษะทางด้านความคิดและก็ตรรกะ ยังมีชุดทดสอบ ไอ คิว ให้ได้ลองทำอีกด้วยนะคะ Memorado นะคะ Memorado นี้ก็เป็นเกมที่ช่วยฝึกความทรงจำบริหารตรรกะสมาธิและฝึกการคิดเร็วค่ะ Conifit อันนี้มีให้เลือกเล่นกว่า ยี่สิบ เกมนะคะ จะช่วยพัฒนาความจำและก็ทักษะการใช้เหตุผลให้ดีขึ้น เป็นอีกหนึ่งแอปนะคะที่ดีมากจริงๆ สุดท้ายค่ะ Happify นะคะ Happify ก็เป็นเกมที่จะช่วยลดความเครียด ลบความคิดเชิงลบ เพิ่มความรู้สึกดีให้กับตัวเอง แล้วก็เพิ่มความยืดหยุ่นให้สมองมากขึ้นค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ วันนี้ก็ได้ทดสอบความจำ แล้วก็ได้เล่นเกมไปบ้างแล้วนะคะ ลองเลือกเกมที่คุณชอบแล้วก็ฝึกความจำกันดู นอกจากสมองจะได้รับการกระตุ้นแล้วนะคะ คุณน่าจะมีความสุขเพิ่มขึ้นค่ะ ก็ขอให้ลงบันทึกเหมือนทุกวันนะคะ แล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ สวัสดีค่ะ